สวัสดีครับ คลิปนี้ Bwell จะมาแนะนำสินค้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สายสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้โดยเฉพาะ Bwell รุ่น T12 Allergy Plus ที่ช่วยให้คุณห่างไกลจากภูมิแพ้ และยังช่วยให้งานบ้านของคุณง่ายขึ้นอีกด้วย เพราะมาพร้อมพลังดูดถึง 120 แอร์วัตต์ ตัวเครื่องได้รางวัล Red Dot Award ดีไซน์สวยทันสมัยเข้ากับบ้านทุกสไตล์ T12 Allergy Plus มาพร้อมโหมดทำงานถึง 3 โหมด โหมด Eco เป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมด Auto ประมวลผลปรับการทำงานตามพื้นผิว โหมด Super ใครชอบดูดฝุ่นแรงๆ ก็ต้องโหมดนี้เลยครับ แถมรุ่นนี้มาพร้อมหัวแปรงดูดฝุ่นถึง 5 แบบ หัวแปรงมอเตอร์แบบไนลอนขนนุ่มที่ช่วยเก็บฝุ่นอย่างอยู่หมัด สะอาดแม้ปาดเพียงครั้งเดียว หัวแปรงปากแคบ เหมาะกับกำจัดฝุ่นตามซอกมุมที่เข้าไม่ถึง หัวแปรงอเนกประสงค์แบบ 2 in 1 หัวดูด 2 แบบสลับใช้งานทำความสะอาดได้หลายสถานการณ์ หัวแปรงขนนุ่ม เป็นหัวแปรงที่เหมาะกับทำความสะอาดโต๊ะเครื่องแป้งมากๆ เพราะขนมีความนุ่มนวล เหมาะกับพื้นผิวที่บอบบาง หัวแปรงดูดที่นอน คือสุดยอดหัวแปรงที่ทำความสะอาดที่นอน โซฟา เบาะ ฟูก เพื่อกำจัดสารก่อภูมิแพ้โดยเฉพาะ และยังมีสายต่อแบบยืดได้ ช่วยทำความสะอาดที่เข้าถึงได้ยากได้ดีอีกด้วย เครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Bwell ยังมีถ้วยเก็บฝุ่นแบบแม่เหล็ก ช่วยให้คุณถอดทิ้ง และทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย Bwell ยังมาพร้อมกับ Charging Dock แท่นจัดเก็บอุปกรณ์แบบชาร์จได้ ซึ่งรุ่นนี้ใช้เวลาชาร์จ 4 ชั่วโมง และใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 45 นาที มีระบบการกรองปิดผนึกแน่นหนาถึง 6 ชั้น พร้อมปล่อยลมที่สะอาดบริสุทธิ์ และสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ แนะนำให้เปลี่ยนปีละครั้งนะครับ Bwell มีจำหน่าย ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากลองสินค้าจริง เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Bwell วางจำหน่ายที่ Central Powerbuy Powermall และที่ Lazada Shopee ก็มีวางจำหน่ายเช่นกันครับ ไปทดลองใช้กันได้นะครับ เพราะเรื่องภูมิแพ้ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณครับ